นะครับอันนี้ก็เป็นต้นเนาะพยุงต้นใหญ่นะครับต้นนี้ต้นใหญ่สิบกว่าปี นะครับเนี่ย นะครับปลูกทิ้งปลูกฟางไปนะครับเนาะเนี่ย นะครับอันนี้ก็จะเป็นต้นตะกูยักษ์นะครับปลูกทิ้งเหมือนกันนะครับเนาะ ปลูกทิ้งนะ ปลูกประมาณเกือบปีละนะครับต้นน้อยอยู่นะครับนี่ นี่ก็ปลูกตอนแรกก็ปลูกเป็นร้อยนะครับเนาะ นะครับปลูกเป็นร้อยนะครับก็เหลือ นี่ก็จะเหลืออยู่สองต้นนะครับเนาะ หญ้าดอกขาวก็เยอะอยู่นะครับนี่ เดี๋ยวโซนนี้จะวางโกนผึ้งหมดเลยนะครับเนาะ พื้นที่ หญ้าดอกขาว ไล่ดูสำรวจว่ามีผึ้งก็ นะครับในสวนเขาก็มีผึ้งด้วยนะครับเนาะนี่ครับ นะครับเนี่ย นะครับอันนี้ก็เป็นผึ้งโพรงนะครับเนาะเนี่ย อันนี้เป็นพื้นที่ประมาณเกือบห้าไร่นะครับเนาะ เป็นป่าเป็นผสมกล้วยผสมพยุงอย่างไปนะครับเนาะนะ นี่จะปาไปดูครับนี้นะครับเนาะที่เห็นผึ้งแล้ว เห็นหนึ่งตัวก็รู้สึกชื่นใจอยู่นะครับเนาะว่า พื้นที่ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับเนาะ อันนี้ก็จะเป็น นะครับพื้นที่ที่ผึ้งชอบนะครับ ควรจะจัดสภาพแวดล้อมมัน มีความสมดุลนะครับเนาะ นี่โอ้นี่มีโคมลอยตกตัวนี้ นะครับเพราะฉะนั้นริมริมแถวนี้มันสามารถจัดเป็น วางโขนผึ้งได้นะครับ นี่ พื้นที่นะครับทั้งหมดเลย นะครับเดี๋ยวจะพาไปดูแปลงข้างๆนะครับเนาะ เดี๋ยวจะพามาดูต้นไหนกันนะครับเดินเข้าไป นี่ดายหญ้านะครับดายหญ้าไปเรียบร้อยแล้ว น่าจะวางไว้แคมๆนะครับเนาะ หญ้าดอกขาว แสดงว่าแรงแต่นะทีนี้แล้วนะครับเนาะ แรงแต่ โอ้พยุงต้นนี้ตายไปละผลเนาะครับเนาะตายเรียบร้อยละ นะครับ ต้องใส่ความอดทนหน่อย นะครับในการทำแห่งทำสวน อันนี้ก็จะเป็นต้นพยุงนะครับเนาะ ถ้าไม่แดดๆนี่บ่ได้นะมันร้อนนะครับเนาะ ส่วนรอบขอบชิดครับไปในพื้นที่มันจะดีน้อยนะครับเนาะ นี่เป็นต้นพยุง เนี่ยเหมือนจะตายแล้วนะครับได้จำไม่เด้อเนี่ยลักษณะไปจีแต่ยอดมันแตงแล้วนะอ่อนๆนะ นะครับหน้าแรงมันจะบานนะ ต้นพยุงนะครับ เนี่ยปลูกตอนแรกเป็นแถวเป็นแนวนะครับแล้วสุดท้ายก็แบบนี้ นะครับเขาพูดจะเป็นพยุง เออพยุงนะผสมตะกูนะครับเนาะเดี๋ยวปาไปดูใกล้ๆเลย นะครับอันนี้เป็นต้นตะกูยักษ์นะครับนี่ ถูกทิ้งแล้วนะครับนี่ถูกทิ้งถูก ครับอันนี้เป็นลักษณะของรอบๆต้นนะครับ แล้วควรจะเป็นซักท้องนะครับต้น เปรียบเทียบไปเลยนะครับ สูงเป๋าเดี๋ยวจะปาไปดูให้ฟังนะครับเนาะ นะครับ ข้างๆก็จะเป็นไม้ไผ่นะครับเนาะ เนี่ยเป็นไม้ไผ่ปลูกเพื่อใจแสนนะครับเนาะ สระก็สามารถเก็บน้ำได้นะครับปีนี้ น้ำเหลือน้อยเนาะเนาะ พุทธไปจัดลึกอะนะครับ น้ำหายหมดเลย เก็บน้ำมาอยู่นะครับเนาะ นะครับอันนี้จะหกน้อยนะครับก็เลยปล่อยมันไปตามธรรมชาติ สำรวจพื้นที่นะครับว่าเขาจะ ปลูกเป็นไอ้เอาไว้เกินพึ่งได้กอเนาะ นี่ตะกูยักษ์นะครับปลูก นี่ นี่เป็นโซนตั้งหน้าเนาะ ปลูกผสมไปนะครับนี่ ตอนนี้ก็เป็นสวนของที่สวนบ้านนะครับเนาะสวนปลูก มันใหญ่นะครับแต่สวนเขาจะเน้น ในส่วนของ ต้นตะกูยักษ์นะครับ ตะกูยักษ์ นะครับ ต้นใหญ่นะครับจะพาไปดูใกล้ๆเลย ต้นใหญ่นะครับนี่ต้นตะกูยักษ์ ปลูกลืมๆนะครับอันนี้ห่างบ่ได้ห่างเยอะเลยนะ ประมาณเมตรเดียวก็นะครับเมตรเดียว ให้ดูเลย ลักษณะลำต้นนี่ เมตรเดียว นี่ สูงเป้า ปลูกประมาณสิบปีสิบปีน้อยๆนะครับเนี่ย ต้นพะยุงต้นตะกู นี่ ให้ดูเห็นมุมหนึ่งนะครับ เก็บเป็นข้อมูลหลักฐานนะครับ ต้นตะกูยักษ์ ฝั่งนี้ก็จะเป็นต้นพะยุงนะครับนี่ ปลูกวันเดียวกับต้นตะกูยักษ์เมื่อกี้ก็สังเกตได้ว่า ปลูก พร้อมกันเลย กับต้นตะกูยักษ์ต้นตะกี้นะ นะครับ มันใช้เวลาเมินเหมือนเนาะ ตอนนี้ก็เป็นขัวไฟป่ามันกันเดี๋ยวนี้เนาะ นะครับต้องระวังหน่อยเนาะ พื้นที่ ค่อนข้างแห้งนะครับ นี่ก็เป็นต้นหนึ่ง เนาะ นี่ก็เป็นพะยูง ต้นนั้นมันหักก็เลยแต่งใหม่ นะครับอันนี้ก็บ่ได้ตกแต่งอย่างไรนะพะยูง มันบ่ค่อยซื่อเนาะ กดกดงองอตะข้างมันปลูก ผลไม้ลำไยแต่เขาปลูกพยุงนะครับเนาะ นี่ก็จะเป็นกระท้อนมาต้องนะครับเนาะ หมดครบแล้วขนาดนี้ นะครับ เดี๋ยวจะเอาโกดขึ้นมาวางจะต้องใช้ขาตั้งนะครับติดข้างทางเนาะ ใช้ขาตั้ง กล้วยต้นนี้ต้นใหญ่ของหลวงพยุง นะครับต้นใหญ่มาก โอ้โหเหลือที่ต้นนะครับเนาะ ที่ต้นพยุง นะครับ เนี่ยปลูกในพื้นที่เขานะครับเนาะ สิบกว่าปีละนะครับ ได้เวลาเหมือน เหมือนเน้นขายเน้นให้มันเจริญเติบโตนะครับแล้วดูให้มัน สามารถเรียกตัวเองได้ แต่ปีนี้เห็นต้นนะน่าจะใหญ่นะเนี่ยต้นเนี่ยใหญ่ ที่ไล่ๆดูถ้าเปรียบเทียบนั่นเป็นต้นฟักทอง นะครับนี่จะเป็น คือต้นพยุง นะครับ แตกสองแง่สองงามขึ้นบนเลย ที่สุดเลยนะครับ สามต้น เนาะปล่อยมันไปก่อนให้มันโตตามธรรมชาติ ที่ปีกับปล่อยไปก่อนนะครับเนาะลักษณะเนื้อไหม ใช้เวลานะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นต้นมะต้อง กระท้อนปุยฝ้ายเมื่อเลยสามห้าต้นนะครับเนาะ อย่างนี้ดีหน่อยมันออกนี่ละนี่หน่อย หญ้ามันเกิดขึ้นนะครับเนาะนี่กับดูวนแล้ว นะครับ น่าจะหกน้อยนะครับมันก็ลมลื่นน้อยนะครับเนี่ย นี่ก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่จัดเหมาะสำหรับในการวางโกนผึ้งนะครับเนาะ เดี๋ยวจะไปดูของปอหลวงนะครับที่ไปวางโกนผึ้งไว้ที่พื้นที่ใกล้ๆเข้าก่อนนะครับเนาะ นะครับอันนี้เดี๋ยวมาดูนะครับนี่เป็นดอกลำไยนะครับเนาะนี่ฟังนี่เป็นน่าจะใจสารนะครับเล่งน้อยนะครับเนาะ เดี๋ยวปามาดูผึ้งนะครับว่าเปิ่นวางไว้ในสวนเปิ่นนะครับเนาะ เข้าบ่เข้าพูดตัวนี้ นี่เวลาวางเปิ่นจะใจอีนะ นี่ เปิ่นจะใจเลยนี่ โอ้พื้นที่งามขนาดนี้อ้าวพุดดอยไปเนาะนี่เป็นของปอหลวงนะครับเนาะ บ่เข้าก็เดี๋ยวลองไปดูนะ นี่ นี่ยังบ่เข้าเสือ นี่ก็จะ มีการวางลักษณะนี้นะครับเนาะเนี่ย โกนยิงเกายิงดีนะครับเนาะ เดี๋ยวลองไปตามดูนะพี่เอ๊ะต้นไหนดูให้มันเข้านะนะครับ นะครับเดี๋ยวมาดูเนาะ โอ้มันใจทีวีเลยนะครับเนาะนี่ นี่ก็ยังบ่เข้าเตือเป็นแนวตั้งเหมือนกันนะครับเนาะ